สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามาเจอกันใน samsungA02 นะครับช็อตหลัง on นะครับ วิธีการหาตัวช็อตนะครับก็นี่เลยครับ ทินเนอร์เหมือนเดิม นะครับ เอาไฟ เส้นสีดำจาก power supply นะทุกคน ตั้งไว้ที่ ground ก่อนเลย อันดับแรกเดี๋ยว ground มันอยู่ตรงไหน นะครับขออนุญาตหา ground แป๊บหนึ่ง นะครับ แถวๆนี้แล้วกัน นี่ผมจะจิ้มไปตรงนี้เดี๋ยว test ดูก่อน โอเคแล้วคอยดูอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับทุกคนเวลาผมจี้ไปที่ตัว R ตัว L นะครับใกล้ๆ IC Power นะครับมาดูแล้วกัน เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เดี๋ยวจะขยายให้ดูอีกนิดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มันไม่โฟกัสนะทุกคน โอเค นี่ผมจะขยายให้ดูชัดๆอีกครั้งนะทุกคน อาการตรงนี้วัดจากเขี้ยวแบตไม่ช็อตนะครับ วัดจากเขี้ยวแบตไม่ช็อตแต่พอเวลาชาร์จปุ๊บ เครื่องมันร้อนนะครับนี่ผมจะเอา สาย ตั้ง ground นะครับแล้วผมจะจี้ไปที่ตัว R ตัวนี้ตัว L หรือตัว R ไม่แน่ใจ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่เราเจอจุดช็อตแล้วนะทุกคน ตัวนี้นะครับตอนแรกเลยมาอันดับแรกเลย PA เป็นรูเปลี่ยน PA เปลี่ยนตัวชาร์จนะครับหลังจากเปลี่ยน PA เสร็จปุ๊บ ตรง power เนี่ยตรงเขี้ยวแบตเนี่ยมันหายช็อตนะครับแล้วดันมาช็อตหลัง power อีกทุกคน นะครับตัวนี้โชค3ชั้นเลยนี่ทุกคนดูชัดๆนะครับเดี๋ยวจะจี้ให้ดู นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันก็มีอยู่1 2 3 4 4ตัวนี้ที่น่าสงสัย นี่ให้ดูกันอีกครั้งนะครับเดือดปุดๆพยายามผมใช้ความร้อน ใช้ไฟจาก supply เนี่ยประมาณ3โวลต์กว่าๆนะครับ 3.2 โวลต์นะครับก็ มันจะเกิดความร้อน นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับตัวนี้ช็อตหลัง power นะครับอาการมาก็คือ ตอนแรกช็อตที่เขี้ยวแบตเต็มนะครับเปลี่ยน PA เขี้ยวแบตหายช็อตนะครับแต่พอเสียบชาร์จเครื่องร้อนนะครับนี่ ควันขึ้นบุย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 นี่ทุกคน เห็นแล้วยังครับตัวเดือด ประมาณนี้ทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ